สวัสดีครับทุกคนฮะ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวดอยตุงนะฮะ ในงานสีสันแห่ง สีสันดอยตุง นะครับ Winter Wonder ดอย <laughs> Wonder ดอยนะครับดอยตุงนะครับ นี่คือบรรยากาศทางเข้านะทุกคน มาขึ้นมาจะมีรถรับส่งนะฮะเราจอดข้างทางแล้วก็จะมีรถรับส่งมาจอดตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปเที่ยวกันนะฮะ จุดตอนนี้จะเป็นของ ฝาก นะของ ชุมชนนะครับ โอ้โห เป็นของจากบนดอยเลยนะฮะดอยตุงนะฮะ อะไรไปที่งาถั่ว มีเยอะมากเลยนะของฝากก่อนลงดอยนะฮะ ขึ้นดอยตุงก็มีของฝากติดไม้ติดมือเนี่ย ส่วนนี้คือป้ายกาดดอยตุงนะฮะทุกคน จากขาเข้ามา ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะฮะ เขาเรียกว่าดอยตุงนะฮะ เป็นแนวแบบขายเสื้อผ้ามาร์เก็ตต่างๆนะฮะ ใครอยากใส่ชุดแล้วก็ก่อนไปถ่ายรูปข้างบน ในงานก็ได้นะครับ ข้างในงานก็จะมีซุ้มชิงช้า ให้พักผ่อนด้วยนะเนี่ย นะครับ โอเคเราเดินไปเที่ยวกันครับทุกคน อันนี้หอแห่งบันดาลใจนะฮะ ทางไปตรงนี้ ของขายเยอะเลย นี่คือทางเข้านะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงป้ายแล้วนะครับป้ายตรงนี้ฮะไว้ สัญลักษณ์สีสัน ดอยตุงนะฮะ Winter Wonder ดอยนะดอยตุงนะฮะ มาตรงนี้นะฮะ ตัวนี้จะไม่บัตรเข้าสวนนะฮะ นี่ สวนสมเด็จย่า สวนแม่ฟ้าหลวงนะฮะเขาว่า เข้าตรงนี้นะครับทุกคน แล้วถ้าฟังมันจะมีของขายเยอะและมากมายเลยเนี่ยตรงนี้นะครับ ใครที่อยากมาเข้าชมสวนได้นะครับ ก็จะมี ข้างหน้าก็จะมีขายเครื่องชุดชนเผ่านะฮะ ก็มีน้องๆหนูๆนะฮะ เครื่องชนเผ่าน่ารักน่ารักนะฮะ โอ้ ชุดน่ารักมาก ชุดเยอะเลยนะฮะ เป็นชนเผ่าอาข่านะ
สวยค่ะ
<laughs> ก็ซื้อมาใส่ได้นะ มาถ่ายบรรยากาศตรงนี้นะทุกคน เนี่ย เสื้อเยอะ ประดับด้วยดอกไม้ต่างๆ ตรงนี้ก็มีดอกไม้ให้ขายด้วยนะครับ โอ้ย สวยมากเลยเนี่ย ดอกไม้เยอะแยะมากมาย มีสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราก็ถึงตัวนี้ละ สัญลักษณ์ดอยตุงนะครับ โอ้ย มุมนี้จัดได้ดอกไม้สวยมากเลยทุกคน เนี่ย ติดตุงนะฮะ ดอยตุงก็คือเนี่ย ในสัญลักษณ์คือตุงนะฮะ โอ้โห ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตลาดตรงนู้นด้วยนะฮะ นี่เป็นตุงที่ติดนะ ใครที่มาดอยตุงต้องถ่ายมุมนี้ครับ เพราะว่าจะประดับตุงนะครับ อยู่บนยอดดอย เป็นสัญลักษณ์ของดอยตุงนั่นแหละนะฮะ อันนี้คือบริการปฐมพยาบาลนะฮะ เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวก็เที่ยว ตอนนี้นักท่องเที่ยวสัปดาห์นี้เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมสวนตรงนี้ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาช็อปที่กาดชนเผ่านะครับ เนี่ยฮะ ป้ายตรงนี้เลย กาดชนเผ่าจะเป็นขายของชนเผ่านะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างให้เราได้เลือกซื้อติดไม้ติดมือเป็นของฝากไปด้วยนะครับ เป็นถั่ว ส่วนมากเป็นถั่วเยอะเลยนะ กาแฟครับ ชาครับ เป็นหลักครับ บนดอยเขาส่วนมากจะปลูกต้นชากาแฟนะฮะ มีขนมนะฮะ โอ้โห มีถึงนู่นเลยนะทุกคน มีขนมข้าวกันฟืนนะฮะ ข้าวฟืน โอ้โห มีถั่ว เดี๋ยวดูแล้วนี่ข้าวปุกนะฮะ
ข้าวปุกทอดครับ
ข้าวปุกทอด ไอติมก็มีนะฮะ โอ้โห อันนี้น้ำเงี้ยว <laughs> ซอยไก่ โอ้ย น่าทาน เดี๋ยวมาทาน <laughs> เดี๋ยวมาทาน ชอบ ชอบ ชอบข้าวซอยไก่ เดี๋ยวพาทุกคนถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ข้าวอะไรนะฮะ ข้าวปุกปิ้ง อ๋อ แบบนี้เลย อ๋อ ถ่ายบรรยากาศก่อนแล้วกัน ซื้ออะไรฮะ
อ๋อ แม่อาจจะซื้อกล้วยทอด
<laughs> เนี่ยมาดอยตุงครับ ต้องมาแวะตรงนี้ครับ มากินข้าวตรงนี้เลยนะ นี่น้ำเงี้ยวข้าวซอยไก่นะ โอ้ ยาวถึงนู่นเลยนะทุกคน ข้างๆก็เป็นสวนแม่ฟ้าหลวงนะครับ ก็มีมุมหลักถ่ายหลากหลายมุมเลยนะทุกคน สวยๆทั้งนั้น ไปดูมุมนี้ก่อน ขายของมีขายอะไรบ้าง มีสตรอเบอรี่ มีขายข้าวไก่นะฮะ
เอาไหมครับ
มีหมดนะฮะ
20 บาท 25 60 เกี๊ยวไม้ละ 10 บาท
มีน้ำ มีเตย น้ำกระเจี๊ยบมีหมดนะครับ โอ้ อันนี้ซาลาเปาก็มีนะทุกคน ของกินมีหลากหลายมากเลยนะฮะ กินแบบตรงนี้นะฮะ ได้ชมดอกไม้ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย โอ้โห ของกินน่าทานทั้งนั้นเลย ไม่ต้องกลัวว่าซื้อแค่ของฝากนะครับ มีของกินพร้อมหมดเลยนะ นี่ขนมอะไรเลยเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ นี่ข้าวกันฟืนเนี่ย มะพร้าวอ่อน โอ้ มีของขาย น่าทานทั้งนั้นนะทุกคน มาดอยตุงเนี่ย ถ้าทางดอยตุงต้องมาแวะครับ โอ้ ตรงนี้ เป็นเนื้องวงนะฮะ ของน่าทาน น่าทานทั้งนั้นน่ะ
ตาพิฆาต
ก็มากินตรงนี้แหละ ข้างๆตรงนี้ โอ้ ไข่ป่าสมุนไพร นี่ไข่ป่าสมุนไพรนะเนี่ย ซื้อมากินตรงนี้นะครับ เนี่ยคือบรรยากาศนะครับ ก็มาเลือกซื้อได้นะ ตรงนี้มุมนี้ มีหลากหลายมุมนะครับ ก็งานมีถึง 26 มกรานะครับ ก็เหลืออีกหลายวันอยู่นะครับ จากนั้นก็ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวมาชมบรรยากาศฤดูหนาว แล้วก็ได้บรรยากาศซื้อของบนดอยด้วยนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับทุกคน ตรงนี้คือบรรยากาศนะ สวนแม่ฟ้าหลวงนะครับ ในพัฒนาดอยตุงนะฮะ ก็นักท่องเที่ยวก็หลายๆคนก็มาเที่ยวชมดอกไม้สวยๆนะครับ เนี่ย ก็มีหลากหลายมุมนะให้เราได้ถ่ายรูปนะครับ กับดอกไม้สวยๆ นะ ก็ถ้าใครบัตร 90 บาทนะครับ 90 บาท มุมต่างๆนะครับ มันมีหลากหลายมุมนะฮะทุกคน เราเที่ยวก็มาถ่ายมุมสวยๆตรงนี้ ถ้าเป็นผู้สูงอายุ อายุ 60 ขึ้นไปนะครับ ก็ 45 บาทนะครับ ผมก็มาถ่ายสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ มีหลากหลายมุมเลยทุกคน นักท่องเที่ยวก็ถ่ายมุมดอกไม้ ก็มีจุดพักผ่อนให้เราได้พักผ่อนด้วยนะครับ เนี่ยทุกคน ก็ลองดูนะครับ ทางขึ้นก็จะทางลงมันก็มีหลายๆจุดด้วยนะ ตรงนู้นนะครับ แต่ส่วนข้างบนก็เป็นกาดดอยตุงนะครับ ตอนนี้ก็มาเลือกซื้อของได้นะครับ ใครจะมาเที่ยวตรงนี้ ก็มาถ่ายบรรยากาศแล้วกัน มุมนู้นก็สวยนะเนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้ดู มุมนี้ก็น่ารักครับ อยู่ด้านบนด้วยนะ เอาง่ายๆ ถ้าทุกคนเนี่ยอยากมีบรรยากาศรวมๆ ก็มาถ่าย มา เขาเรียกว่ามาเดินกาดนี้ก่อนก็ได้ มาซื้อข้าวซื้ออะไรกินกันก่อนตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เราได้เห็นมุมแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศดอกไม้ในสวนแม่ฟ้าหลวงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามีหลากหลายมุมให้เราได้ถ่ายรูปด้วยนะครับ อันนี้ผมถ่ายมุมกว้างๆให้ดูนะครับ ตอนนี้ ก็มาถ่ายกันแล้วกันนะฮะ แล้วก็มาถ่ายมุมตรงนี้ครับ สัญลักษณ์นะครับ สวนแม่ฟ้าหลวงนะฮะ โอเค ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะ มีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับ ชมสวนดอก สวนแม่ฟ้าหลวงนะครับ หรือมาเที่ยวชมบรรยากาศพระตำหนักดอยตุง แล้วก็กาดดอยตุงได้นะครับ อันนี้คือตุงนะครับ บนยอดดอยพระตำหนักดอยตุงนะครับ สัญลักษณ์ดอยตุง
ที่ไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยเสาะหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกาดดอยตุงนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ กาดดอยตุง ดู ให้ผมดูด้านนอกนะ น่าจะเป็นโซนที่ขายผ้าชนเผ่าหรือผ้าพื้นเมืองนะฮะ หรือของแถบแบบบนดอยอะ เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับต่างๆ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เสื้อพื้นเมืองนะฮะ ครับ อ๋อ นี่เสื้อพื้นเมือง ครับ เสื้อช้าง ตราช้างนะ โอ้โห ทุกคนดู มีของขายเยอะมากเลยนะ นี่เครื่องประดับชนเผ่านะฮะ มีของเด็กเนาะ ของผู้ใหญ่ก็มี เป็นชนเผ่าอะไรฮะ อาข่า ของผู้ชายมีไหมฮะ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายแบบไหน
อันนี้คือผู้ชายตัวนี้ค่ะ
อันนี้เหรอ ข้างบนนี่เหรอ
เออ ค่ะ
เป็นของอาข่าเหรอ หรือว่าเป็นผ้าพื้นเมืองเฉย ผ้าเหนือเหรอ อ๋อ นะครับ โอ้โห ทุกคนดู เครื่องประดับแบบพื้นเมืองและชนเผ่าหมดเลยนะ ตรงข้างบน ได้เป็นเสื้อ <sighs> ช้างอะ ของสัญลักษณ์คนเหนือนะ โอ้ มีเยอะ มีเยอะ ทุกคนดู มีเยอะมาก เสื้อนะ
ดูก่อนได้นี่คะ แม่ชูเหรอคะเนาะ
เป็นเสื้ออะไรฮะ
อันนี้เป็นเสื้ออาข่า
ผู้ชายมีไหม
มีของผู้ชายตัวนี้ค่ะ
อันนี้เสื้ออาข่าเหรอ
ใช่ค่ะ นี่เย็บมือค่ะ
เออ อันนี้เสื้ออาข่าเลย
ใช่ค่ะ นู้นตัวหนูสิคะ
ตัวเท่าไหร่
อย่างนี้ตัวหนึ่ง 250
250
ใช่
อันนี้เย็บมือ
ค่ะ เย็บเองค่ะ
อ๋อ เย็บมือเหรอ
ค่ะ
มีสีเดียวเหรอ มีสีบ้าง
นี่มีสีค่ะ
เดี๋ยวขอดูนะ
นี่มีแล้วนะ มีหลายสีด้วย
หลายสี อันนี้ทำเองที่หมู่บ้านเลยหรือว่า
ทางหมู่บ้านค่ะ
หมู่บ้าน
ใช่
นี่อะไร เสื้ออะไร
นี่ก็ไม่เสื้อผู้ชายค่ะ
นี่ผู้ชายเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้ก็เสื้อผู้ชายเหมือนกันเลย เขาบอกอะ
อ๋อ ข้างบนนี่นะ
ใช่
เสื้อชนเผ่าทั้งนั้นเลย มีเยอะเนาะ
โอ้ นู้นตัวหนูสิคะเนาะ เอาก็นี่ลดได้อยู่
มันแบบเหมือนเสื้อแบบอาข่ามีไหมแบบผู้ชายอ่ะ
ก็ผู้ชายที่เสื้อขานี่อย่างนี้นี่แพงอยู่ค่ะ
เอาแพงอยู่
ค่ะเย็บเองเย็บมืออย่างนี้นี่แพงค่ะเนาะ
แล้วอันนี้คือเป็นเสื้อแบบอะไรเสื้อแบบ เป็น ประยุกต์เหรอ
ก็อย่างนี้ทำเองค่ะ
ทำเอง
อย่างนี้ทำอย่างนี้ก็ยากกว่า
เอออย่างเงี้ยแบบนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ มีก็มีอยู่มีก็นี่แพง
เอาแพงอ๋อ
ราคาแพง
เนี่ย มีเยอะครับทุกคน เสื้อหลากหลายชนเผ่านะครับ มาซื้อได้นะทุกคน ดูตรงนี้บ้างนะฮะ นี่เป็น ขนมผลไม้
ชิมชาดอยตุงไหม
อ๋อชาดอยตุง
เรียบ ปุ้มปุ้ยกันว่ะสุดเด็ด
<laughs>
สุดเด็ดย้ายมาสุดเด็ด
อ๋อมีชุดไทยฮะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย ผมว่าหลายคนคงต้องชอบแน่นอนอ่ะ มีเสื้อผ้าให้เราได้เลือกหลายๆแบบรูปแบบ แล้วก็ถึงเสื้อผ้าชนเผ่าพื้นเมืองด้วยนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหเครื่องประดับ เยอะมาก มีทุกๆชนเผ่าเลยนะครับ มีเยอะมาก
เอาพร้อมกันนี่
ของประดับก็มีนะ
กลางแดดกลางห่มกัน เออนั่นแหละป้าแม่ใช่เหมือนกัน
นี่ก็มีค่ะลูก
ชนเผ่าคนนั้นเลย อันนี้ชุดชนเผ่าเลย
อาคาค่ะ
อาคา อ๋อ
อาคาค่ะชุดหน่อได้ค่ะ
อ๋อ
ป่าลูดูหลานได้ค่ะ
ชุดอาคา
ค่ะ เอาน้องหน่อได้ค่ะน้องชุดหน่อได้ค่ะเสื้อก็มี
โอ้โห มีเยอะมากจริงๆ เป็นเครื่องประดับเท่านั้นแหละ หมวกก็มีนะ โอ้ ผ้าคลุมก็มีนะทุกคน เนี่ยผ้าคลุม โอ้ ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย ผู้หญิงนี่ชอบมากเลยเนี่ย อันนี้หมวกนะฮะ
สวยนะ แต้มใส่ไหม
โอ้
แต้ม เฌอแตมอยู่ไหนเนี่ย เฌอแตม แต้ม เฌอแตม
กระเป๋าก็มี กระเป๋าก็มีนะฮะ หมวกน่ารักน่ารัก นี่ฮะ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน ที่กาดดอยตุงนะครับ นี่นะ หลายๆคนก็มาตรงนี้ได้นะครับ หรือมาซื้อของตรงด้านหน้าได้นะครับ ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ กาดดอยตุง
ร้านอยู่ทางนี้นะคะ
มาอุดหนุนได้นะครับ แม่ค้าที่ขายของนะครับ